สวัสดีครับ ผมนายเจษฎาพานนท์สถิตนะครับรหัสนักศึกษา ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ นะครับ วันนี้จะมาทำชิ้นงานชิ้นที่เจ็ดนะครับเป็นกริปมือจับนะครับ
มันสวยมากเลย มันลอยสุด ที่อยากจะถามอะไรไปเหี้ย
กดโชว์ก่อนนะครับ แล้วก็ Schematic
มันเป็นใครมันมันถึงไม่ติดเลยวะ
เออไอ้เอ้ย
นักบิน ใครไม่เอาเลยนักบินเนี่ยกูถามหน่อยไอ้เหี้ย
จริงเหรอไม่
ครับแล้วก็ insert ไปเรื่อยนะครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยมึง
กด insert reference by
เอ้ยพี่
hand
ไหนเล่น นักบินนี่อ่ะเมื่อกี้พูดอยู่
แล้วก็ร้อยสิบห้าครับอันนี้
สามสิบดวงไม่ติดเลยพี่ โคตรโหด
สุดท้ายแล้วเราก็จะ insert ไปที่ร้อยสามสิบ
อ๋อไอ้สี่คู่ที่คบกันจริงเหรอ
ก็สร้างวงกลมนะครับที่แผน
นี่พวกมึงจัดกันแล้ว
perfect
ด้านขวาหนึ่ง
perfect man มาก
สามสี่
ไอ้เหี้ย
เออ
หล่อเลยอ่ะ เกลียด ผู้ชายบอกไม่ชอบถ่ายรูปผู้หญิงบอกถ้าคบกับฉันต้องถ่ายรูปไอ้เหี้ย
ไม่ได้
แล้วก็สเก็ตแล้วก็ทำนะครับในอีกสองแผ่นที่เหลือ แล้วก็ทำอีกแผ่นสี่เรื่อยๆครับผม
กูว่าส่วนใหญ่ก็เลิก
เราเสร็จปั๊บแผนสอง เราจะสร้าง กลม หลายเหลี่ยมครับ แปด ตรงนี้ก็มีระยะเท่ากับสามสิบห้า มุม A ก็ศูนย์ครับผม ถูกต้อง ก็ นั้นเราก็เสร็จเรียบร้อยปั๊บ เราก็จะมาสร้าง คำสั่งลอฟนะครับ
เหี้ยน้ำพริกมันมีบอกวันปะวะอยากรู้จังเลย เออเหี้ยมีเหี้ยทำทุกคนเลย
แล้วก็ทำการ
เกิดมา
อืมที่ทำได้ไงวะ
fillet นะครับ
มันต้องไล่ปิดหมดเลยเหรอทุกคน
เออ
ใช่ต้องให้ปิดทุกแผ่นเลยพี่
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ชีวิตมึง perfect
แม่ง แม่งโหดอ่ะ
จริง
แล้วเราก็จะ fillet ที่ห้า
เออ มึงหน้าไม่ตรงนะ
ครับก็เรียบร้อยนะครับ ผมขอจบการนำเสนองานแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ